ฮะสบายดี
สบายดีเนาะ
สวีได้สบายดีเนาะมื้อนี้ก็ คือเก่าบุญบ้านซอยจุเด้อ
มาตูดพี่เก้าเนาะ
เจอเพียนี่ โอ้ยคนๆเลยนี่
มือปรุง
สดมาจากกัน
ขี่งัว
สด ขี่งัวบ้านเนาะเนาะ คนเนานี่ก็โค้งขนาดนั้นอืม
ปรุงสดๆเลยเหรอเนาะ ปรุงเลยปรุงเลยปรุงโซ่เลย
ปุ้ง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  ลมพัดนี่ตกแบบเว้นนะ
เบิร์ดเลย
มักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะมักกันบ่เผ็ดก็ใส่น้อยอะแต่ว่าใส่บวงนึงพอ
เสียบวงเนาะ
โอ
ก่อน้
ต่อ
สูตรมาตรฐานเนาะนี่
แม่น สูตรอ่ะ
อยากตำบด
สูตรตายตัวเนาะ
สูตร standard
เอาแป้งนัวก็อันนี้แหละพระเอกของงานนี่ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อย้แซ่บน้อย
โอ
อืม
สวย
อืม
ลงไป
ปาดลงไปเนาะ
นั่นแหละหมอนั่นแหละ
อย่า
น้ำปลา
น้ำปลา ไผมักเกลือก็ต้องใส่เกลือเนาะ แต่ว่าเฮามักน้ำปลา
เกลืออะไรไม่ได้นะ
จับบ่วงวะสองบ่วงเลย
เอาแล้วหลายคนแล้ว เอาเค็มปีเลย
สองบวงพอ
ข้าวคั่วเนาะข้าวไหม้
อ่านี่พ่อ
อืม
บักสองเช้านี่
นี่
พอสองเท้าลุกไปแต่นี่มีหงทองอยู่เลย
โอ้ยเหนียวตุ้ยตุ้ยเลยเหนียวตุ้ยตุ้ยเลยนี่นี่นี่ นี่
เหนียวเลย
โอ้ย
ผักกันยังแบบนี้
โอ้ ตกเบิ้
เข่า
ฟาดเข้า
งบาน
เข่าท่าบันเฮือเลยเนาะ
ข้าวไหม้
สูตรนี้สูตรเฮานี่
สูตรเฮานี่ตายโตเลยเนาะ
สูตรตายโตแล้วเด้อนี่พระเอกของงานนี่ เขาขัวเนาะ
เบิ้งต้องเดี๋ยวซอยพักให้
แม่น
สดเอาตี เวทขุนไปได้เด้อ
อืม ผ่านไปถึงท้ายคลิปนี้
คลิปนี้กับ
หลักไรเดอร์แล้วเนาะ
ผากพูดแล้วลงพูดแล้ว ผากหาไรเดอร์เด้ออยู่นนทบุรีนี่ กินซอยจุเด้อ
สนามบินน้ำหมดเด้อฮอดพุ่นได้บ่าย
บุญบ้านนะวันนี้เด้อ
บุญบ้านบุญบ้านมันนี้บุญบ้านในอันเด้อมันนี้เด้อ
บ้านไหนอันนะวันนี้เด้อ
แม่น อืม
แต่อันเป็นลงทานมันจะพลาดได้มั้นี่
แม่น
แม่น
นี่นี่
แต่เก่ามันจะไปลงทาน
วันนี้พลาดไหมขนาด
แม่น
เป็นเจ้าภาพลงทัน
กินเบิดก่อนนักบ่ได้ทานครับ
ซิมเท่าไหร่
อ๋อมาเอง
ซิมก่อน
ลุย
จะเค็มจักอย่างนี่ซิมก่อนเท่าไหร่
มาซีมนี่
สีมั้งคำแรก
คำแรกแห้งมาเนาะ
ฮะใกล้ๆเลยบ้านเนี่ย
มาเนาะ
แล้วแล้วนี่น่ะแจ่วเฮาเนี่ย
มาซีมคำแรกนี่
นี่นี่นี่
โคตรตึงเลยวะ
นี่
อืม
พระเอกของงานนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบ
อืม เอาจัดหล่อเฮ็ดแบบ
สูตรบ้านๆนะนี่สูตรผู้บ่าวไทยบ้านนี่
สดเลยเนาะเฮ็ด
คำแรกครับ
เอาอ้ำเป็นยังไงหรอก
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาดเนาะ เอา
รสชาติตายตัวเนาะ
เคยเคยบรรตูมเนาะนั่งใกล้กันขนาด
อืม
เอาพี่เอาอีก
อ้ำโอ
อื ม
เดี๋ยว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 นี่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 
้ ใส่ใส่
นี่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 
โอ้พันเลยนี่โอ
ของให้เนาะ
นี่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 ขอ้ง
เธอเป็นผ้าขนาดเนาะ
นี่นี่ผ่าขี้ริ้วนี่คือว่าสามสิบกีบพัน พันซีนนะบ่มันต้องตับมันอย่างนี้
พันสิ้นนะตัวนี้เนาะ
สอง สาม
ใส่กับมันนะตัวนะ
เอาคัน
เออ
แค่น้ำบ่คือว่า
แค่
ทับป้อม
หยังนะ
นั้น
ทับป้อมทับป้อม ทับล่วงนะ
ตับลวกเนาะอืม
อันนี้เนาะ ผักกระเดาคนรวยเนาะผักกระเดาไฮไลท์นี่นี่ผักกระเดา
พระเอกของงานเนาะ มากันเอา
ผักกระเดาซาอุนะคน
สาว
ต้องพันลงไปว่าสิ
ผักกรอบมาผักกรอบให้มันตาสวดแล้วนะ
นี่
อือ
พับลงไป
อืม
อื
พับลงไป
ม
มาบาดพี่น้องมา อืออื้อหื
ตุย ตุย
อ
อ้ำ
เสิร์ฟต่อได้
ใช้พริกดิบ ให้แล้วได้ไหม
กระเทียมเนาะ
โอ้นี่กระเทียมอีก
ไม่ใช่กระโถมนะ
กวบ
แซ่บ
ตามด้วยผักกรอบบัดนี้
ขาดคืออาจารย์เบียร์
บริเวณกาแท้ได้นี่กาเทียมนั่น
สวย
โอ้มีคำใส่พุ่นนะ
อืม มาวันนี้เห็นใส่ครับเนาะ
โอ้
คนรวยเนาะ
รู้ก็มีเงินนะ
ถึงเลขเนาะ
เลขคืนนี่ห้าหนึ่งแปดทวิตปุดปุด
ชื่อแปดหนึ่งหาว
อืมซื้อหนึ่งเจ็ดแปด
คนละรุ่นนะ
คนละเรื่องคนละเรื่องเลย เอาอีกครับ โตนแจ้วครับ โอ้ตัว รุ่นสดเลยประมาณนั้นนะ
สดเลยป๊อด สิ้นกับสดกันสดกว่านี้เว้ยนะเพิ่นข่าปั้มงัวแตตีซี่เนาะ
มีอะไรกินอยู่ ดงทงแล้วมันต้น
เพื่อที่ปั๊มลงเนาะมั้ง
สดกันเหนียวข้อตัวเอง
จนเสี่ยง
นี่นะอะไรกัดคือเกลือแล้ว
โอ้คมคักแล้วพักนี้นะ
อืมเนาะ
บุคมบ่ เป็นยังไงวะรสชาติเป็นยังไง
รสชาตินะมั้ง
ฮะ
อืม
มัน ออกมันมันกรอบๆจังหน่อย
อืมมันมันก็เป็นเนาะ
อืม